วัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีค่ะ <chuckles>
นะครับพอดีมาหาปูกับพ่อแม่เพิ่นแม่เพิ่นว่าฝันดีอีกแล้ว โอ้เสียดายนะแม่เนาะงวดที่แล้วหนึ่งซีพันเป็น ฮะซีซี <laughs> จึงในแม่งวดนี้เห็นว่าฝัน
งวดนี้ฝันว่าผู้เฒ่าเพิ่นได้เก้าสิบเอ็ดปีนั่นล่ะแต่กี้เรา
ครับ ครับผม
ก็บัดลูกเพิ่นล่ะมีตีอั่นตีหัวให้บักอันนั้นมันหัวโล้นๆว่าซั่นตีแล้วหัวแตกมัน
ครับ
อืม
ก็ไห้
ครับ
หัวมันแตกออกแม่คิดว่าผู้ชายตั้งห้าศูนย์ผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืม
เพราะว่าอายุเลาก็เก้าสิบปีนะผู้เฒ่าผู้หญิงเลาก็เก้าสิบปีแต่ว่าเลาก็ยังอยู่ดอก
ฝันติแม่
ฝัน
ฝันหลายมือไป
อืม
ฝันได้ว่าสินี่ล่ะ
วังสิบุญ
ก่อนงานนี่ล่ะ
ก้อนบุญอยู่บ่
ก่อนบุญ
อืม
มันก็ไห้ว่าซั่นเอ้าแม่แม่ป้าเป็นหยังคือไปตีหัวมันว่าซั่นมันนำเอามันหัวแตกเลือดย้อยยำยาง
พุทธ พุทธ อืม
มันไห้ว่าซั่น
ไอ้พุทธฝันนี่คือผู้เฒ่า
อืม
ผู้เฒ่า
ครับ และตีหัวผู้ใดตี
ผู้เฒ่าล่ะตีหัวเด็กน้อย
ตีหัวเด็กน้อย
อืมหัวหลานเพิ่นล่ะ
อ่า ตีหัวหลาน อ่า
บักอันนั้นมันก็ได้บ่แม่นสี่สิบแล้วบ่
อืม
หลานเพิ่นล่ะ
หลานนี่คือว่าบ่เป็นเด็กน้อยได้คือคือไงแล้วเห็นบ่
เออได้ลูกได้เมียแล้วเฒ่าแล้วล่ะหลักสี่นี่ล่ะ
อ๋อได้ลูกได้เมียแล้ว เออ <laughs> ก็จังว่า
อื ม
อืม
อืมนั่นล่ะ
เออ
ผู้เฒ่านั้นเลาก็เฒ่าคักแล้วล่ะ
ครับผม
เลาคือมีแรงตีหัวมันลุกขึ้นไปตีว่าซั้น
อ่า ครับ
อือ
ผู้เฒ่านี่เฒ่าคักแล้ว
เฒ่าเก้าสิบเอ็ดเก้าสองนี่ล่ะเนาะ
ครับผม
เพิ่นเฒ่าแล้วผู้หญิง
อืม ผู้หญิงติ
ผู้หญิงเพิ่นเฒ่าแล้ว
เบิด เบิ่นผู้ชายติแม่
บ่
อืม
แม่สิตีเป็นอายุเพิ่นผู้เฒ่าเป็นเก้าไปเทียบไปจุดธูปอันหนึ่งผัดมันมาหัวนำหัวธูปหนึ่งจุดบัด
ครับ
เลขอันเลขเก้านั่นอยู่เทิงบัดลงมาอีกเลขห้าบัดทางใต้ก็เลขศูนย์นะ
ครับ ครับผม
โอ้ จุดธูป
มันก็เลยเออจุด
อืม
ก็ได้ตัว
อืม
ธูปมันผัดหักอืม
เดียวกัน
อืม
มันผัดหักมันผัดเข้ากันกับที่ว่าผู้เฒ่าเอาขวดทุบหัวหลานเลาหั้นล่ะ
ครับ
อืม
เอาขวดมาทุบหัวมันก็เลยแตก
อืมอืม
ก็บ่เป็น บ่แม่นเด็กน้อย ผู้ใหญ่อยู่
ผู้ใหญ่อยู่
ค่ะ
มันเด็กน้อยแต่ว่าหัวนั่นล่ะหลานเพิ่นล่ะ
อืม
ไปตีจั่งใดมันเฮ็ดอิหยังบุมันเถียงรึมันหยังบุเลาล่ะไปตีมันว่าซั้น
ครับ คือคือหลานเรานี่เป็น
อืมมันละหัวแตก
มีมีลูกมีเมียแล้ว
อืมมีลูกมีเมียแล้ว
ในความฝันน่ะบ่แม่นเด็กน้อย
อืม อืม
อืม บัด
แต่ว่าลูกมันทันได้ดอกมันก็ได้เมียอยู่ล่ะแต่ว่ามัน
ครับ
หลานแม่ตู้นั่นเลาก็ได้ลูกหลายคนแล้วเลาก็เฒ่าแล้วล่ะ
ครับผมอืม
แต่ว่าเลาก็ยังคือมีแรง
อืม
ลูกไปตีหัวหลาน
<chuckles>
อ่า เล่าของเทาคักบ่
เฒ่าคักเฒ่าเก้าสิบกว่าละเก้านี่ล่ะเก้าสิบไปนี่ล่ะ
อ่า เทา ครับ อืม
ไปทุบหัวมันว่าซั้นขวดขวดก็เลยแตกว่าซั้น
อืม ครับผม
หัวมันก็แตกขวดก็แตกว่าซั้นเอ้า
อืม เออ
แล้วมาจุดธูปบัดเอ้า
อืม
มีธูปอันหนึ่งก็เลยจุดมันได้เลขอันนั้นก่อนแล้วเลขเก้าก่อนแล้วมันผัดขาดบัด
ครับ ครับ
มันผัดขาดบัดลงมาอีกมันนานไหม้แล้วก็จุดอีกบัดก็เห็นเลขห้าสุดท้ายก็ฟ้าวไหม้เร็วๆเด้อเห็นเลขศูนย์ก็เลยมักแรงก็เลยว่า
ครับ อืม
อืม
จังว่านี่แม่เพิ่นเขียนให้บ่าวเฒ่านี่ท่านผู้ชม เห็นไหมครับ
เขียนใส่ใบไม้
เขียนใส่ใบไม้ให้แม่เพิ่นว่า
นี่แหละจังอยู่ป่า
<laughs>
ใบไม้ปลิวลงมา
เออแม่เพิ่นก็เลยเขียนให้ตัวไหนก็แม่ห้าเก้าศูนย์มาแม่
ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
เอากลับเอา
อ่าอันนี้ คือตีจากฝันเลยมาแม่
ตีจากฝันเลยล่ะ
อืมตีจากฝันเลย เออแล้วมาตรงกับปูเนี่ยปูนมักเก่า <laughs> ปูนมักเก่าเด้ปู ปูเก้าเจ็ดเก้าเก้า ว่าอย่าว่ามาเบิ่นอีกเถอะปู
ฮะ
ถามมาเบิ่นอีกก็จักจะว่าจังได
จักแล้วบ่แน่
แต่เก่าก็เข้ากันกับเพิ่นเดะล่ะ
อืม อ่ะครับผม ปูเพิ่นเพิ่นว่าเก้าเจ็ดกับเก้าเก้าปูว่า
นะ
อืม
เพิ่นเก้าเก้าแม่ก็สิ
อืม
ดีบ่ดีเก้าสามตัวก็บ่จักเด้
เก้าห้าเก้า
เออนะปู ถ้ามาเก้าเก้าเก้านี่ก็จักจะว่าจังใดแหล้วปูว่าบ่แน่ได้มาเก้าสามตัว
มันบ่บ่มาโดนได้เก่าๆนี่
ครับ
เก้าสามตัวนี่
อืม
บ่แน่เด้อ
บ่สิเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเก้าไปตัวเนาะ
อ่า อันจังไหนแม่ในฝันนี่คือฝันจังซี่
ฝันจั่งซี้ล่ะ
ไอ้ผู้เฒ่านี่เพิ่นเพิ่นยังอยู่บ่
ยังยังยังอยู่
อ๋อเพิ่นยังอยู่เพิ่นทันได้เสียชีวิตมาที่
บ่บ่
ที่ฝันเห็นเพิ่นเนี่ย
อืมบ่ทันตายเพิ่นยังยังมีชีวิตอยู่
โอ้ โอ้ไอ้ฝันฝันเห็นเพิ่น
เอิ้นฝันเห็นเพิ่นกับอั่น
เออเพิ่น เพิ่นเอาขวดตีหัวหลาน
อืมนำสิเนาะมันเถียงกับบาดเพิ่นนำจั่งซี้มันละหัวแตกบาดขวดก็แตก
อืม อ่า อ่า อ่า
เลือดอาบอยู่
ครับผม
นั่นล่ะ
อืม
สิเลยมาจุดธูปเบิ่งเอ้ามันบ่คือนี่ผู้เฒ่าตีเป็นเก้าเนาะ
ครับอืม
อายุเพิ่นก็
ก็เลยมักเลยแม่นบ่แม่
ก็เลยมักเลย
อืม
ค่ะ
อืม
อีกบ่จักปีเพิ่นก็สิพอร้อยแล้วนะ
ครับ อืม
เพิ่นก็ไปไสมาไสบ่ได้แต่ว่าเพิ่นแม่นคือตีหัวหลานได้
อ่ะแม่ อายุเพิ่นเท่าไหร่ก็อายุเพิ่นน่ะ
ก็สิบ่ อายุเก้าเก้าแล้วบ่ปานนี้
<laughs>
เก้าเอ็ดเก้าสิบเอ็ดเก้าสองนี่ละ
อ่าอืม
แต่ว่าผู้เฒ่าผู้หญิงต้องตีเป็นเก้าศูนย์
อืม เก้าศูนย์ติแม่บ่
อืม
เก้าศูนย์
ตีเป็นเก้าสี่บ่ผู้เฒ่าผู้หญิง
จักแล้วแม่เลยตีเป็นเก้าศูนย์
<laughs> อ่าแต่ว่าบ่าวเฒ่าก็ตีตามที่แม่เพิ่นเขียนให้เด้อท่านผู้ชม แม่เพิ่นว่าเอ้าแล้วคือเอาหาแม่เอาหามาใส่นี่พี่น้องเห็นบ่
อันนี้เก้าห้าศูนย์
อันนี้หาเก้าศูนย์ แม่เขียนอ่าเขียนหาใส่หลานมาติ
หลาน
อ่าหลานผู้ชาย
หลานผู้ชาย
หลานผู้ชาย
อ่า
ตีเป็นห้า
ก็เลยเอาหาใส่
ตีเป็นห้า อืม
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
อืม
ผู้เฒ่าเป็นเก้าหัวมันแตกกันเลย
เป็นศูนย์
ครับ
เป็นศูนย์
อ่า
เก้าศูนย์
อ่า
<laughs> ค่ะหัวมันกลม
แยก อืม
หัวมันกลม
ครับผม
ค่ะ
ไห้ว่าซั่น
อืม ค่ะ แม่เพิ่นฝันว่า ผู้เฒ่า ตีหัวหลานแตก ตีเป็น ห้าเก้าศูนย์ อืม
มันบ่มาเข้ากับเลขหลักเก่าเพิ่นก็บ่อันนี้ดอกอันนี้เพราะว่ามันมาเข้ากันกับหลักเลขเก่าเพิ่น
อืม
ค่ะ
เพิ่นเลยมาเบิ่งเอ้ามันอันนี้กันแท้
อืม
เก้าเก้าศูนย์เก้าเก้าเนาะของเพิ่นเนาะ
ครับผม อืม เอากล่องเบาเถาคือมืดๆพี่น้อง กล่องบ่ค่อยแจ้ง อืม
อืม มันเป็นมืด ๆ
เออเป็นมืดๆอ่ะแจ้งอยู่พี่น้อง
เออ แจ้งแล้วนะ
นะครับแม่ก็เลยตีที่ว่าผู้เฒ่าเป็นเก้า
ผู้เฒ่าเป็นเก้าอายุเพิ่นก็เก้าสิบกว่าแล้วล่ะ
อ่าตี อ่าอายุเพิ่นก็เก้าสิบกว่า
อายุเพิ่นก็เก้าสิบนั่นล่ะ
อ่าตีหัวลูกไส้
หลาน
ตีหัวตีหัวหลานไส้แตก
อืม
หลานไส้เป็นหาแตกเป็นศูนย์
ก็สิจั่งซั้นตั่ว
หัวมันกลมเป็นศูนย์
อ่า บอแม่นว่า
ผู้เฒ่าเป็นเก้า
แม่นว่าตีหัวแตกเลยเป็น
โอ้ตีแทน
อืม
ตีหัวแตกเอา
<laughs>
อืม
ขวดนำจั่งซี้มันก็แตกนะเอ้าคือคะนิ่งคะคิงกับตัวนี้แท้ว่าซั้น
อ่า ครับผม อ่า
ยังว่าสิไปซื้ออยู่ลอตเตอรี่
<laughs> เอาเดี๋ยวเบาเท่าเขียนให้ได้พี่น้องได้หางเดียว
มันมาจุดธูปมันก็อันนี้
ค่ะ
นะแม่เนาะหาได้โชคมือบุญคนหลายป่ะแม่
หางเดียว ก็หลายเติบอยู่เดะ
ครับผมว่าจะมาอยู่หังบ่ได้มาก็ยากครับว่าจะมามาบุญน้ำปูนี่แหละ
ก็สมควรอยู่ดอกมันมันอันน้อย
ครับ อืมครับผม
ก็ได้พอได้
พอได้
ซื้อดินซื้อ
พอได้ดินพอได้สร้างมันบ่แม่พอปูเพิ่นได้
ได้ดินได้ดินจ่ายค่าดินเขาเจ้าล่ะ
อ่า โอ้ยงวดนี่แหละให้ได้โชคน้ำปูน้ำปูเก้าเจ็ดก็ถึงว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้ในบ้าวเทาหังอยากเฮ็ดบุญพี่น้องมักเฮ็ดบุญตัวนะครับได้โชคได้หยังก็ไปน้ำวัดนั่นวัดนี้บ่าวเฒ่าก็เห็นแล้วถ้าขาดก็อยากซอยพี่น้องนะครับเราทำบุญเราก็ได้บุญนะท่านผู้ชมเนาะไปรอศาสนาจังเฮ็ดบ่ได้เดิพี่น้อง
อืม
ชาติหน้าไปนำบ่ได้
<laughs> มีโอกาสทำพี่น้องนะครับแล้วแต่ผู้บ่มีก็บ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะผู้เฮ็ดก็ได้บุญเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้เด้อพี่น้องเด้อแม่ออกวัดป่านะครับผมวันที่สิบเจ็ดมกราหกเจ็ดแม่นี่ครับแม่เพิ่นเขียนใส่ใบไม้ให้บ่าวเฒ่านะครับก็เลยถามแม่เพิ่นได้เลขมาได้ไสสนอกซึ่งงวดที่แล้วแม่เพิ่นก็บอกบ่าวเฒ่าว่า นางฟ้าเขียนให้นะแม่เนาะโอ้ยเพิ่นเขียนให้แต่หนึ่งสี่มาสี่อยู่เพิ่นเป็นสี่สี่เออนาเพิ่นจะเขียนให้หนึ่งสี่สี่เป็นซั่นนะแม่ <laughs> เอาท่านผู้ชมหางวดนี้ได้โชคนะแม่เพิ่นนะท่านผู้ชมนี่แม่เพิ่นเขียนให้เห็นชัดป่ะพี่น้องห้าเก้าศูนย์นะครับตัดให้เลยเก้าศูนย์นะครับห้าเก้าห้าศูนย์อ่ะหางเดียวพี่น้องบ่าวเฒ่าตัดให้เลยนะครับท่านผู้ชมปึ๊บอืมอ่ะเน้นตัวนี้มักตัวไหนแห้งเนี่ย
มักคือสองนี่
นี่บ่
มักคือนี่แหละ
นี่ที่แม่เขียนให้ผมเลยถ้าสามตัวก็หาเก้าศูนย์นะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
อืมเป็นชัดป่ะพี่น้องแม่เพิ่นเขียนให้หาได้โชคนะแม่เพิ่นได้อพี่น้องเด้อเลขเพิ่นบ่หลายตัวหางเดียวนะครับ แต่ว่าฝันเห็นยายเพิ่นยายเพิ่นก็ยังอยู่เนาะยายเพิ่นทันได้เสียบ่แม่
บ่เพิ่นยังยังอยู่
จะบ่ออกอายุเพิ่นบ่แม่
จักแหล้ว
อืม <laughs>
เพิ่นก็ได้เก้าสิบแล้ว
เออประมาณเก้าสิบมันว่าอายุเพิ่นแม่
เก้าสิบแต่ว่าเดี๋ยวนี้สิเก้าหยังบุ
อืม อืมเอา
จังว่า แต่เพิ่นก็ได้เก้าสิบกว่าแล้ว
ครับ
เอาเก้าสิบน่ะไป
อ่า เสียงล่มนะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม นะครับเนาะงามอยู่พี่น้องห้าเก้าศูนย์ นะครับผมหาได้โชคน้ำแม่เพิ่นแคปหน้าจอวันวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับหาได้โชคได้หมานมาทำบุญอยู่วัดป่าเฮาเนี่ยแหละครับวัดปู่ธุดงค์กลางป่านี่แหละ นะครับผม หาผู้ใดได้โชคได้หมานเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอบขอบคุณครับแม่ ครับขอบคุณครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผม ครับผมให้ได้โชคน้ำกันนะพี่น้องเด้อพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ค่ะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ